สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ วันนี้เราจะ ไปหากลุ่มหาหัวลากเพื่อจะเดินทางขึ้นดอยครับวันนี้ วันนี้เราจะขึ้นดอยกัน จะขึ้นดอยที่ไหนอย่างไรตามไปดูนะครับ ไปดูกลุ่มว่าจะไปขึ้นดอยที่ไหนบ้าง นะครับไป ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel ครับ ไปครับไป ไปหากลุ่มครับ หากลุ่มที่จุดนัดพบนะครับ จะมีใครออกมาบ้าง ใครออกมาร่วมปั่นหรือเปล่า มีใครออกมาบ้างตามไปดูครับผม ตามไปดูกัน คนมักปั่น Channel นะครับ ไปครับไป สวัสดีครับ ขอแซงนะครับวันนี้ ขอแซงครับครับสวัสดีครับ ไปครับไปไปหากลุ่มครับ ไปครับตอนนี้เราก็ออกมาขั้นคลองแล้วนะครับขั้นคลองแล้ว เราจะไปขึ้นดอยกันนะครับวันนี้น่าจะเป็นสามดอยครับ ปั่นแนวสามดอย ไปกันครับไปกัน อันนี้เราจะไป หลังน้ำแพร่นะครับขึ้นหลังน้ำแพร่ ไปเข้า ลิงยาวกาดฝรั่งลิงฝรั่งลิงยาวแล้วก็ขึ้นได้ก้อมขึ้นได้คำประมาณนั้นนะครับเป้าหมาย ครับ อันนี้เบาๆเล่นดอยสักหน่อยครับเล่นดอยเบาๆพักผ่อน ตามพักผ่อนด้วย อ้าว ไปครับไป วนเข้าทางครับ ตามไปครับตามป้าย วนเข้าทางเข้าครับ เราจะเข้าน้ำแพร่นะครับเราจะเข้าไปที่น้ำแพร่กัน ไปครับป้า ไปครับไปเดินทางครับ ไปเรื่อยๆครับปั่นไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆสนุกสนุกเข้านี้ เราจะไปลิ่งยาวกันนะครับไปลิ่งยาวลิงฝรั่งก่อน เราจะข้ามไปที่ ดอยกอมต่อ นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้อากาศเย็นครับ กับหกหัวเสือหกหัวลาก บรรยากาศเย็นดีครับวันนี้เย็นดี อากาศเย็นสบายๆมันไปเรื่อยๆครับ ไปครับไปไปเรื่อยๆครับวันนี้ปั่นไปเรื่อยๆปั่นเบาๆ ไปปั่นไปคุยกันไป ปั่นไปคุยกันไปครับบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ สบายสบาย ท้องฟ้าเปิดท้องฟ้าโปร่ง ไปครับไปไปอยู่
เป็นโหงนี่เป็นลางว่ะ
น้ำแพนะครับอันนี้ผ่านวัดน้ำแพ ปั่นชิวๆครับปั่นชิวๆ ไปเล่นดอยกันหน่อยปั่นเบาๆก่อนขึ้นดอยครับ ปั่นเบาๆก่อนขึ้นดอย ไปครับไปเรื่อยๆ ทางสวยอากาศเย็นปั่นไปเรื่อยครับ ปั่นไปเรื่อยคุยกันไปเรื่อยๆ อันนี้ไปกับหกเสือ กับหกเสือหกวลา ของสามสิบ วงเวียนช้าง เบาๆครับสามสิบวงเวียนช้างวันนี้ ขึ้นดอยกันไปครับไป ไปเรื่อยๆตามไปครับตามไป ท้องฟ้ายังมืดอยู่ครับท้องฟ้ายังมืดอยู่ ดีเรามีแสงช่วย แสงถนนช่วยครับแสงไฟกลางถนนช่วยอยู่ นะครับเดินทางต่อ เข้าที่มืดแล้วครับจะเข้าที่มืดแล้วไปครับไป ครับตอนนี้เราก็ลงมาถึงบ้านสวนแล้วนะครับเราจะเข้าดอยกอม เราจะตรงไปบ้านโป่งนะครับเข้าดอยกอมต่อไปครับไป นะครับไปอันนี้เราออกมาเส้นบ้านโป่งนะครับ ลงจากลิงยาวมาแล้ว ตามตามอยู่ตามอยู่ เราจะเข้าบ้านโป่งนะครับ เราจะขึ้นดอยกอม แล้วก็ขึ้นดอยคำอีกรอบหนึ่ง ไปครับไป ท้องฟ้าเริ่มสวยแล้วครับ ท้องฟ้าเริ่มเปล่งออกมาแล้ว ผ่านเทศบาลนะครับผ่านเทศบาลวัดโป่งแล้วครับ ไปครับไป หลังรถครับหลังรถ นะครับไป นะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับ เราจะเลี้ยวขวา ไปครับขึ้นไปดอยกอมครับ ขึ้นดอยกอม รถไม่ขึ้นมั้ง ล้มกะ ล้มแล้วกะ อ่าตอนนี้เราก็ลงจากดอยกอมมาครับลงดอยกอมแล้วก็ไปจึงกาดสวยมากครับ ตอนขึ้นเมื่อกี้นี้ สะดุดนิดหน่อยครับ ทีมงานสะดุดนิดหน่อยก็เลยจอดก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ โอเคครับเดินทางต่อครับเดินทางต่อ สวัสดีครับ บรรยากาศสวยมากครับ บรรยากาศสวยบรรยากาศสวย หลังด้วยคำครับ ลงมาเส้นหลังด้วยคำนะครับ นี่ครับ นะครับไป ไปเรื่อยครับไปเรื่อย ไหลลงไปเรื่อยๆครับไหลลงไปเรื่อยวันนี้ เบาๆสนุกสนุกครับคุยกันไป หมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว สวยครับหมอกสวยครับ เส้นหลังดอยกอม สวยนะครับ เส้นหลังดอยคำนะครับ ลงดอยกอมมาหลังดอยคำ สวยมากครับ หมอกเต็ม อากาศเย็นหมอกเต็มครับหมอกมีเยอะ
ก็เขาเรียกอะไรฮะมันต้องบอลลงแล้วฮะ
ไปไปไป อยู่บนพระธาตุดอยคำนะครับ หมอกเต็มหมอกเริ่มมาแล้ว ข้างบนคือพระธาตุดอยคำนะครับ นะครับไป ครับเราจะเลี้ยวไปที่พระธาตุดอยคำแล้วนะครับ ครับเราจะเลี้ยวพระธาตุดอยคำครับ
ยอมหมดอะไปที่แบบ มันยอมนะมัน ยอมหมดมันประจำเอง เออ ใส่ยอมหมด ยอมหมด ยังยังยังใส่ใส่ก่อน ยังใส่ที่แห้งน้ำพี่หนุ่ม ไปของป้อม ยังใส่น้ำที่แห้งน้ำพี่หนุ่ม
ไปครับไป เราจะแวะขึ้นดอยคำอีกรอบนะครับ ต่อดอยคำซะหน่อย ครับขึ้นดอยคำต่อ ไป ขึ้นเนินที่สูงที่สุด ของดอยคำครับ นะครับเจอกันบน สวัสดีครับ โอเคครับ เราขึ้นเนินสูงสุดของดอยคำมาแล้วนะครับนะครับไป ไปที่ลานจอดรถครับ ไปที่ลานจอดรถ นะครับไปไป วันนี้มาสายนะครับ ท้องฟ้า สว่างครับถนนสว่างแล้ว วันนี้เรามาสายครับเราขึ้นสาย ได้วิวหน่อย นะครับไป ครับ อันนี้ลานจอดรถชั้นล่างนะครับ มีลานจอดรถชั้นบน หลังดอยคำครับ ไปเราจะขึ้นไปข้างบนครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ ร้านกาแฟของพี่ชายนะครับ เนี่ยครับคนนี้
งานว่างานเหรองานมันเกิด
ครับผม
วันนั้นผมไปการงานมันเกิดนะบอกให้ว่า
แต่งงานแต่งงาน
ก็เตี้ยเรื่องใหญ่เรามาห้องอ๋อหรือว่ามันใจเอง
นี่ขาประจำครับ ขาประจำดอยคำ ครับผม
เออแม่อะไร
ไปไม่รอดแล้วเนี่ยไม่ใช่เนี่ย ล่อใช่ธรรมดาเด้อ
ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงดอยคำแล้วนะครับด้านหลังดอยคำแล้ว ครับไปตอนนี้เราวนลงนะครับวนกลับลงล่างครับ ไปครับไปลงล่างครับไปลงล่าง ลงล่างกัน เราตอนนี้เราก็ลงจากดอยคำมาแล้วนะครับ ลงจากดอยคำแล้วไปครับไปไปไป ครับผม ครับวันนี้ตอนนี้เราลงจากดอยคำมาแล้วนะครับเราลงจากดอยคำมาแล้ว วันนี้ปั่นสามดอยครับวันนี้ปั่นสามดอย ดอยยาวครับลิงฝรั่ง ขึ้นดอยกอมแล้วก็ต่อด้วยพระธาตุดอยคำ สามดอยครับวันนี้ ครับ วันนี้ขึ้นสามดอย เจอ ท่านนายก ไอ้น้ำบัวหลวงด้วยไปครับไปวันนี้เราเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับแล้วไปครับไป ครับตอนนี้เราก็มาถึงวงเวียนช้างแล้วนะครับ กับบรรยากาศที่ คนหายหมดแล้วครับ นักปั่นกลับบ้านหมดแล้วครับผม วันนี้เราปั่นไป เบาๆกับกลุ่มนะครับกลุ่มสามสิบวงเวียนช้างครับ เราปั่นไปที่ ลิงยาวครับกาดฝรั่งลิงฝรั่งลิงยาวลิงฝรั่งนะครับลิงเดียวกันแล้วก็เราขึ้นดอยกอมต่อ ขึ้นดอยกอมเสร็จ กำลังยังมีอยู่เราขึ้นดอยคำต่อ ครับ คือลิงยาว นะครับดอยกอม แล้วก็ดอยคำอันนี้สามดอยครับ โอเคครับวันนี้เบาๆนะครับ อันนี้เบาๆ โอเคครับวันนี้คงจบแค่นี้ครับ คนต้องปั่น Channel ครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับทิ้งแทนกดติดตามกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันโอเคครับคนต้องปั่น Channel ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย